สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับเข้าครัวกับนายไข่แดงผู้ชายแหลงกลางนะครับวันนี้ผมมาตามคำมั่นสัญญานะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำน้ำชุบโจรนะครับวันนี้ติดตามนะครับผมรับรองเลยว่าวันนี้เชฟตัวจริงยังร้องขอชีวิตนะครับ ไปกันเลย นี่ครับ พริกขี้หนูสดๆนะครับเชฟตัวจริงไม่ร้องขอชีวิตให้มันรู้ไปนะครับ วัตถุดิบหลักๆนะครับที่เราใช้ก็จะมีนะครับพริกขี้หนูสวนสดนะครับ แล้วก็จะมีหอมแดงนะครับอันนี้ผมแกะมาแล้วนะครับมีมะนาวนะครับมีกะปิเนี่ยผมเอาไปเผามาจนสุกนะครับ มันก็จะมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วจะมี กุ้งต้มสุกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับปกติเขาจะต้องใส่มะพร้าวห้าวด้วยนะครับขูด นะฮะวันนี้ไม่มีมะพร้าวห้าวนะครับก็เลยใส่แต่กุ้งสดนะครับก็อร่อยเหมือนกันนะครับ และเครื่องปรุงก็จะมีนะครับอันนี้ก็เกลือ น้ำตาลทรายนะครับรสดีนะครับแล้วก็ น้ำปลานะครับ เป็นอาหารง่ายๆเราทำง่ายๆแต่รสชาติอร่อยระดับ เชฟยังร้องไห้นะครับ เพราะว่าที่เชฟร้องไห้เนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะครับเพราะว่ามันเผ็ดเผ็ดพริกขี้หนูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ครับ น้ำชุบโจรก็ทำคล้ายๆกับน้ำจิ้มโจรนะครับเพียงแต่ว่าน้ำชุบโจรเนี่ยมันจะใส่กะปินะครับ แล้วก็มีกุ้งสดนะครับ ส่วนน้ำจิ้มโจรเนี่ยเราจะไม่ใส่กะปินะครับ น้ำชุบโจรก็เหมือนกันนะครับ พริกขี้หนูเราต้องซอยเหมือนกันนะครับเราใช้ซอยนะ เราจะไม่ใช้ตำนะครับ เนื่องจากว่า ผมบอกแล้วว่า ตำมันทำให้เกิดเสียงดัง ไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มโจรหรือน้ำชุบโจรนะครับเขาจะเลยต้องใช้ ซอยเอานะครับ ผมรับรองเลยนะครับว่าวันนี้ เชฟตัวจริงต้องร้องไห้แน่นอนนะครับเชฟตัวจริงต้องสะอื้นนะครับกับ น้ำชุบโจรสูตรนายไข่แดงผู้ชายแหลงกลางนะครับ ใครไม่เคยทำก็ลองทำทานดูนะครับเป็นอาหารพื้นบ้านง่ายๆนะครับอร่อย นะครับแล้วก็สุขภาพดีนะครับ เนื่องจากว่า ไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับ แล้วก็หอมแดงนะครับหอมแดงก็เหมือนกันนะครับก็ซอยเหมือนกับน้ำจิ้มโจรเหมือนกันนะครับ อันนี้เคล็ดลับการซอยนะครับผมก็บอกไปแล้วนะครับก็คือเราต้องผ่าซีกนะครับถ้าเราไม่ผ่าซีกมันจะลื่นนะครับเดี๋ยวพอจะลื่นตอนเราหั่นได้เดี๋ยวมันจะโดนมือนะครับ ดังนั้นเนี่ย พอเราผ่าซีกเราจะซอยง่ายนะครับ ส่วนใครที่ไม่ค่อยได้เข้าครัวนะครับ ก็หั่นช้าๆก็ได้นะฮะเดี๋ยวก็จะโดนมือเอานะครับ ส่วนผมนะครับเป็นผู้ชายถนัดซอยเพราะนั้นจะซอยง่ายนะครับ ซอยนี่คือซอยพริกซอยกระเทียมซอย หอมนะครับ ไม่ใช่ซอยอย่างอื่นนะครับ โอเคนะครับพอเราได้ นะครับ พริกขี้หนูกับหอมแดงนะครับตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็ใส่กะปินะครับกะปิเนี่ยนะฮะมันจะออก เหมือนแห้งๆหน่อยนะคือผมเอาไปย่างมันมาจนสุกแล้วนะครับ เราก็มาบี้ กับพริกขี้หนูกับหอมแดงนี่ครับ ใส่หมดเลยดีกว่าฮะนะครับ ใส่หมดไปเลย นะครับเพราะว่ามัน พริกขี้หนูเยอะ นะครับ เราก็บี้เสร็จแล้วเราใส่ น้ำปลานะครับ น้ำปลาเนี่ยผมไม่บอกยี่ห้อนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ค่าโฆษณานะครับเพราะฉะนั้นผมเลยไม่บอกยี่ห้อนะครับ ใครจะใช้ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ท่านนะครับตามความถนัดนะครับ ใส่พอประมาณก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามัน ไม่เปรี้ยวไม่เค็มเราก็ปรุงก่อนนะครับ กลิ่นเริ่มหอมเลยนะครับแล้วเราก็ใส่เกลือเข้าไปนิดนึงอย่าใส่เยอะนะครับเดี๋ยวมันเค็มเพราะว่า เราใส่น้ำปลาเราใส่ เกลือแต่กะปิเองก็มีรสชาติเค็มอยู่แล้วพอประมาณ นะครับส่วนน้ำตาลทรายก็ไม่ต้องใส่เยอะ แต่ถ้าคนที่ชอบหวานๆก็สามารถที่จะใส่เยอะกว่าที่ผมใส่ได้นะครับ แล้วก็ ใส่รสดีสักนิดหนึ่งนะครับรสดีก็อย่าไปใส่เยอะ ถ้าเขาใส่มะพร้าวด้วยสีมันจะสวยครับแล้วมันก็จะออกมันจะมันครับ ต้องใส่น้ำปลาอีกหน่อยนะฮะอันนี้ผมดูหน้าตานะครับเพราะผมยังไม่ได้ชิมแต่ว่าผมดูหน้าตาก็ผมว่าต้องใส่ มะนาวอีกนิดนะครับ ขออนุญาตชิมดูนะครับ ใส่มะนาวอีกหน่อยนะใส่หมดเลยนะครับมะนาวก็ อะไรมันจะพอดีขนาดนั้นนะครับ โอเคครับรสชาติอร่อยเราก็ใส่กุ้งลงไปนะครับ ใส่กุ้งลงไป แล้วก็ใส่โรยหน้านิดนึง ส่วนใครที่อยากจะใส่กุ้งเยอะๆก็ใส่เยอะๆได้นะครับไม่ว่ากันนะครับ โอเคเสร็จแล้วครับน้ำชุบโจรสูตรนายไข่แดงผู้ชายแหล่งกลาง สูตร เชฟตัวจริงยังร้องขอชีวิตนะครับ เดี๋ยวเราไปทานพร้อมๆกันนะครับ เรามากินกันนะครับว่า น้ำชุบโจรสูตรนายไข่แดงผู้ชายแหลงกลางเป็นน้ำชุบที่เชฟต้องร้องไห้ขอชีวิตจริงหรือไม่นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้คำโตๆเลยนะครับ เดี๋ยวหมดนะครับ วิดีโอก็ไปเหมือนเดิม เผ็ดมากนะครับ อย่าว่าแต่เชฟร้องขอชีวิตเลยครับนายไข่แดงก็แทบจะร้องขอชีวิตเลยครับ เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ